ก็ตอนนี้ครับรถ พาทุกคนนะครับมาชมรถจาก ALSTOM นะครับ สี่สามศูนย์สาม นะครับเดินตัวเปล่าขึ้นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ตัวเปล่านะครับ แล้วก็นี่ครับ ALSTOM นะครับ สี่หนึ่งสี่สองนะครับ กำลังลากริ้วขบวนรถด่วนที่แปดสิบสามนะครับกรุงเทพวัดไปทางตรังขึ้นสถานีกลางนะครับ มาแล้วครับเน้นๆมาแล้วครับ โอ้เปิดไฟด้วยสวยงามครับสวยงาม ไปแล้วครับลั่นๆนะครับ แล้วก็วันนี้ครับ รถจักรที่ทำขบวนรถด่วนที่แปดสิบสามนะครับ คิว วาย นะครับ ห้าสองห้าศูนย์นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ